ถ้าถึงสองล้านผู้ติดตามพี่นายจะทำอะไรครับ
ถ้าเกิดถึงสองล้านนะใส่กางเกงในตัวเดียววิ่งอยู่ขอบทะเลเลย
พี่นายคิดว่าจะออกจากช่อง My Mate Nate ไหมครับพี่เป็นอะไรกับกฤษดากาแมครับ
ไม่พูดเลยโค้ชนายนะทีมกฤษณากาแมนะโคตรเยอะเลยคลืดรัวเลยโอเค งูเข้าพิษผมใส่เลยปากปากปากเดี๋ยว
พี่คิดยังไงที่หมูแพงอยากออกช่อง
ก็ไปหัดไปดูประเทศเขาบ้างนะไอ้คนที่พัฒนานะ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับหรือว่าสิบหมื่นนะครับวันนี้ครับก็เป็นวันปีใหม่แล้วข้ามปีแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะวันนี้ครับผมได้ไปโพสต์ถามว่าทุกคนอยากถามอะไรก็ถามมาเลยก็ไปโพสต์ที่ YouTube โพสต์ที่ Facebook โพสต์ที่ ไอ จี นะแล้วก็เรียกคำตอบรวมๆให้เรียกคำถามรวมๆกันมาเพื่อจะมาตอบแฟนคลับทุกคนครับแต่ก็เรียกมาไม่หมดนะบางทีมันก็มีคำถามซ้ำกันก็เรียกมาคำถามที่ยังไม่มีใครถามผมอาจจะมีถามแล้วก็มาตอบครั้งนึงแต่ก่อนจะดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ผมด้วยไปไปเจอกับคำถามแรกเลยครับ
เอาคำถามแรกครับพี่ร้องเพลงได้ไหมครับถ้าร้องได้ร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ร้อง ผมเคยไปร้องเพลงรายการคิวเทเอ้ยเอาตัดช่วงนั้นมาให้ดูหน่อยสิตอนนี้ร้องไม่ได้เสียงแหบเสียงแหบ หากเธอมีเวลาขอให้รบกวนได้ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่ง ครับ
อ่าคำถามที่สองครับพี่นายเล่าชีวิตตอนเด็กให้ฟังหน่อยค่ะ
เราชีวิตตอนเด็กนี้หนังได้แปดภาคเลยนะบอกไว้ก่อนนะก็ตอนเด็กก็เป็นเด็กธรรมดาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่บ้านเนี่ยครับแล้วก็มาชีวิตเปลี่ยนจริงๆคือต่อยมวยต่อยมวยปั๊บชีวิตเปลี่ยนเลยถ้าเกิดอยากรู้อย่าไปทำคลิปคลิปแยกให้เอาประมาณนี้พอ
รู้สึกโชคดีไหมครับที่ได้มาอยู่กับพี่เนท
ก็รู้สึกโชคดีมากนะที่ได้มาอยู่นะคือเพิ่งมามาสอนมวยแล้วก็พอพอรู้ว่าอยู่ในทีมเขาก็โชคดีมากโชคดีทุกวันจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังโชคดีอยู่ครับที่ได้อยู่กับพี่เนทครับ
คำถามต่อไปนะครับชอบแกล้งใครที่สุดในทีมงาน My Mate Nate ครับ
ชอบแกล้งเหรอถ้าเกิดชอบแกล้งนะคือแกล้งได้ทุกคนอยู่ที่จังหวะถ้าเกิดใครพลาดนี่เดี๋ยวแกล้งได้หมดครับมีทั้งพี่ชาร์ปเพียวพี่เอ็มพี่บอยพี่เนทก็สามารถแกล้งได้หมดครับ
พี่นายคิดว่าจะออกจากช่อง My Mate Nate ไหมครับ
ไม่ไม่คิดนะรอดูว่าเขาจะไล่ออกตอนไหนถ้าเขาไล่ออกก็ออกแต่เขาไม่ไล่ออกก็อยู่ตลอดนี่แหละครับอยู่กับบอสดีที่สุดครับ
ต่อไปครับขอวิธีมีความสุขฉบับพี่นายหน่อยค่ะ
วิธีที่มีความสุขนะสำหรับผมมีความสุขหลายแบบนะแบบหนึ่งก็ได้เที่ยวเที่ยวก็มีความสุขแบบที่สองได้มาทำงานกับเพื่อนก็มีความสุขแบบที่สามได้มากลับบ้านมาเจอครอบครัวก็มีความสุขคือมันมีความสุขทุกที่ที่ที่เราไปแหละอยู่ที่ว่าเราจะใช้ความสุขแบบไหนครับ
ครับคำถามต่อไปครับอยากให้พี่นายบอกความรู้สึกเกี่ยวกับหนวดของพี่บอยหน่อยค่ะ
หนวดของพี่บอยนะคือจริงๆนะผมเห็นครั้งแรกนะผมหัวเราะเก็บตายหนวดจิ๋มอะเอารูปขึ้นหน่อยนะหนวดโคตรจิ๋มมันคือมันพี่บอยไปเอามาได้ยังไงคือหนวดแบบว่าโอ้โหทรมานมากเดี๋ยวตัดคลิปพี่บอยนะเอาคลิปที่คลิปที่บอกรักแฟนคลับนะไอ้อะไรนะเอามาลงนะคือหนวดจิ๋มมากอ่ะอย่าไปดูคลิปนั้นนั่น
โควิดอาจจะทำให้ปอดเธอพัง แต่ถ้ารักเธอจังจะให้ทำยังไง
ถ้าตัวฉันไม่ดีเธอคงไม่เข้าใจ ถ้าฉันไม่แสนดีแล้วเธอคิดยังไง
อ่านะโอ้โหโคตรโคตรตลกจริงๆ
ต่อไปครับสิบหมื่นมาจากอะไรคะ
สิบหมื่นใช่ไหมมาจากชื่อพ่อครับพ่อผมชื่อหมื่นเลยผม ก็หาชื่อว่าเอ้ยจะตั้งชื่ออะไรชื่อแสนก็มีคนตั้งชื่อแล้วเลยเอาเอาสิบหมื่นนี่เลยเว้ยดีแล้วก็ตั้งมาตั้งแต่เรื่อยๆเลยครับ
คำถามต่อไปครับเตรียมพร้อมลง Idol Fight สองเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ร่างกายดีนะก็ซ้อมซ้อมมาซ้อมมาแล้วก็โควิดแล้วก็ไม่ซ้อมแล้วก็จะซ้อมมาแล้วก็โควิดอีกแล้วก็ไม่ได้ซ้อมแล้วตอนนี้กำลังจะกลับไปซ้อมใหม่เพราะว่าจะกลับมาต่อยเร็วๆนี้ครับรอติดตามข่าวสารได้ที่ช่อง Idol Fight เลยนะเดี๋ยวก็จะมีการประกาศตัวแน่นอนครับผมต่อยแน่นอนไม่ต้องห่วงแต่ยังไม่รู้นะคู่ชกเป็นใครแต่ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจผมนะนี่กำลังฟิตนี่กล้ามกล้ามขึ้นแล้วนี่กล้ามขึ้นแล้ว
ต่อไปครับพี่นายเคยท้อตอนต่อยมวยไหมครับ
เคยท้อเหรอท้อนะท้อบ่อยด้วยคือ ไฟไหนที่แพ้แล้วต่อยไม่ดีอ่ะนักมวยทุกคนคิดท้อหมดเลยเอ๊ะทำไมต่อยไม่ดีวะอย่างงู้นอยากเลิกบ้างอยากอะไรบ้างแต่ก็มีกำลังใจคือหัวหน้าค่ายกับเทรนเนอร์ที่คอยปลอบเราแต่บางค่ายเขาก็ไม่ปลอบนะถ้าเกิดเราต่อยไม่ดีเขาก็ด่านะไอ้ควายสัตว์ไอ้ด่าเยอะเลยแหละแต่ก็นักมวยทุกคนท้อหมดครับแต่อยู่ที่ว่าเราจะปรับเราจะปรับตัวได้เร็วแค่ไหนครับถ้าเกิดปรับเอ้ยด่ามาเราเว้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวไฟหน้าผมเอาจริงเอาเอาแบบว่าตั้งใจซ้อมจริงจังมันก็เปลี่ยนจากการท้อเป็นการสู้ครับ
ต่อไปครับพี่นายกลัวอะไรมากที่สุดครับวงเล็บสัตว์
สัตว์ใช่ไหมสัตว์ กลัวงูแต่ตอนนั้นน่ะพี่เนทเอาเอางูมาแกล้งแล้วไม่กลัวเดี๋ยวตัดคลิปมาใส่หน่อยนะเห็นไหมที่เอางูมาพาดคอ นั่นคือครั้งแรกที่ได้สัมผัสงูแต่ถ้าเกิด ผมเคยสัมผัสแล้วแต่ผมเห็นผมก็จะตีนะตัดคลิปนั้นใส่หน่อย งูเข้าพิษผมใส่เลยปากปากปากเดี๋ยวมึงต้องตายมึงต้องตายผมผมแบบว่าไม่ชอบไงผมกลัวครับ
ต่อไปครับพี่เคยเกิดอุบัติเหตุตอนชกมวยไหมครับ
เกิดอุบัติเหตุตอนชกมวยเหรอเคยเกิดอยู่ครั้งหนึ่งอันนี้มันเป็นอุบัติเหตุแบบว่าน้อยมากที่จะเกิดขึ้นแบบนี้คือมันจะมีมุมแดงและมุมน้ำเงินแล้วเวลาที่เขาให้น้ำอ่ะน้ำมันจะหกจะลื่นแล้วผมอ่ะจังหวะที่ต่อยกับคู่ต่อสู้อยู่อ่ะแล้วผมเข้ามุมจังหวะเข้ามุมตัวเองแล้วมันลื่นลื่นปั๊บแล้วมือกำลังจะเท้าคู่ต่อสู้แทงเข้าตาเนี่ยครับนี่ครับแตกเลยแล้วก็แพ้น็อกนั่นแหละอุบัติเหตุแบบว่าเรากำลังจะดึงดึงขาหลบคู่ต่อสู้แล้วมันลื่นจังหวะลื่นพอดีล้มไปคู่ต่อสู้แทงเสยปั้งแตกด้วยแพ้น็อกด้วยนั่นแหละอุบัติเหตุของผมครั้งเดียวครับ
ต่อไปครับในอนาคตพี่นายอยากจะทำอะไรบ้างครับนอกจากต่อยมวยกับเตะฟุตบอล
ในอนาคตอันนี้เอาเป็นไงอาชีพหรือว่าการเล่นถ้าเกิดเป็นอาชีพนะผมมีอาชีพที่ทำยูทูบเบอร์เป็นอาชีพแล้วก็อีกอาชีพหนึ่งคือผมจะเลี้ยงปลาในบ่อปลาบ้านผมผมมีบ่อปลาเยอะมากผมก็จะเลี้ยงถ้าเกิดวันไหนที่ผมได้กลับบ้านเนี่ยผมจะไปถ่ายบ้านให้ผมถ่ายบ้านผมให้ดูครับบ้านผมมีบรรยากาศโคตรดีเลยนะ
ต่อไปครับพี่นายครับการที่เราเตะกระสอบแล้วหน้าแข้งเราแข็งขึ้นนี่เป็นเพราะอะไรเหรอครับ
มันเขาเรียกว่าการเสียดสีการกระทบไงกระทบกันทุกวันป้างป้างป้างมันเลยแข็งเนี่ยนะแข้งผมเนี่ยนะ เนี่ยถ้าเกิดเราเตะกระสอบบ่อยๆนักแข้งมันก็จะขนนักแข้งมันก็จะร่วงมันอยู่ที่เราเตะกระสอบด้วยแล้วเราก็ต่อยมวยด้วยพอเหมือนว่ากระดูกเราโดนกันเนี้ยมันก็ทำให้กระดูกเราแข็งแรงขึ้นครับมันก็กระดูกนักมวยกับคนธรรมดามันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วก็นั่นแหละทั้งเตะกระสอบทั้งต่อยครับแข็งขึ้น
ต่อไปครับพี่นายไปเตะบอลที่ห้วยไร่เป็นยังไงบ้างครับ
ตกรอบแรกเลยครับเตะโคตรยากบอกให้เอาน้ำมาลดให้นิ่มๆก็ไม่ลดนะพี่ก้องนะบอกหลายทีแล้วนะบอกให้จัดอะไรดีๆสนุกดีครับสนุกดีครับถ้าเกิดมีจัดครั้งต่อไปผมน่าจะไปอีกครับสนุกมากครับ
Idol Fight Thailand ซีซั่นสองยังจัดอยู่ไหมครับพี่นาย
ยังจัดอยู่ครับรอติดตามข่าวสารในที่เพจไม่ได้ที่ช่อง Idol Fight เลยครับ
ต่อไปครับได้ข่าวว่าทีมงานติดโควิดตอนนี้ทุกคนเป็นยังไงบ้างครับพี่นาย
ตอนนี้ทุกคนเหรออ่ะเอางี้ดีกว่าถ้าเกิดผมพูดไปมันจะยาวแล้วผมไม่รู้ว่าทุกคนเป็นไงด้วยเดี๋ยววันจันทร์ที่ทุกคนมานะเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปแยกให้ดูนะว่าเป็นไงบ้างการติดโควิดทั้งทีมงานไม่ทั้งทีมงานนะจะมีคนติดด้วยแล้วก็ไม่มีคนติดด้วยเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้คลิปตั้งหากให้ครับ
ต่อไปครับอาวุธที่ร้ายแรงที่สุดของพี่นายใช้เวลาต่อยมวยคืออะไรครับ
อาวุธร้ายแรงที่ที่ต่อยมวยมาที่สุดอะคืออาวุธศอก ฟันฟันเป็นน็อกฟันเป็นน็อกเดี๋ยวขึ้นช็อตน็อกให้ดูหน่อยนะ ฟันศอกไปตีเข่าช็อตสุดท้ายครับ ฟันอีกทีหนึ่งครับแล้วก็ ฟันอีกทีหนึ่งครับ คือมีเยอะมากคือฟันศอกน็อกคือชอบฟันศอกเพราะว่าหมัดผมหักไงพอหมัดหักปุ๊บผมไม่รู้ว่าจะเอาอาวุธอะไรมาแทนหมัดผมก็เอาศอกมาแทนหลังจากนั้นแหละฟันศอกเดี๋ยวหมัดไม่ต่อยเลยครับ
ต่อไปครับพี่นายชอบฟุตบอลเล่นตำแหน่งไหนครับมีใครเป็นไอดอลครับ
ถ้าเกิดเล่นตำแหน่งไหนคือเล่นแบ็กซ้ายชอบมากที่สุดใส่เบอร์สาม เหมือนธีรทรชอบธีรทรแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นทีมใหญ่ๆก็ชอบชอบเลสเตอร์ชอบโฟโฟน่าแต่ตอนนี้เจ็บอยู่
คำถามต่อไปครับถ้าถึงสองล้านผู้ติดตามพี่นายจะทำอะไรครับ
ถ้าเกิดถึงสองล้านคนติดตามนะภายในปีนี้นะถ้าเกิดถึงสองล้านนะใส่กางเกงในตัวเดียววิ่งอยู่ขอบทะเลเลย
ใส่กางเกงในตัวเดียววิ่งอยู่ขอบทะเลเลย
อย่าลืมไปกดอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกล้ากล้าท้าและกล้าทำด้วยบอกไว้ก่อน
เอาชุดที่พี่แต่งนี่เดี๋ยวแต่งใน เอ็ม วี พี่เนท
เอ้ยไอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาเกงในตัวเดียวพอมีคนหนึ่งเดี๋ยวให้พี่เอ็มวิ่งด้วย
ต่อไปครับพี่นายชอบกินอะไรมากที่สุดครับ
ชอบกินอะไรมากที่สุดนะเป็นผลไม้คือทุเรียนถ้าเกิดเป็นในเป็นอาหารธรรมดาก็น่าจะเป็นผัดกะเพราแต่ถ้าเกิดเมนูพิเศษหน่อยก็เป็นบุฟเฟ่ประมาณนี้
คำถามนี้จะยาวหน่อยนะพี่
อ่ามา
น้องน้องก็ถามมาสามข้อเดี๋ยวถามทีละข้อเลย
อ่าได้ ได้มา
ข้อที่หนึ่งครับความสุขของพี่นายคืออะไร
ความสุขอะหนึ่งคือได้อยู่ครอบครัวสองได้ทำงานสามมากที่สุดคือได้เตะบอล
อ่าคำถามข้อที่สองครับความฝันที่พี่นายอยากทำก่อนตายคืออะไร
อยากติดทีมไหนสักทีมหนึ่งในในไทยเนี่ยอยากติดลีกไงอยากติดลีกอยากรู้ว่าเราเป็นนักเตะแบบว่าติดลีกสักครั้งหนึ่งคือความฝันสูงสุดเลย
ข้อที่สามครับน้องก็ถามว่าช่วงบั้นปลายชีวิตของพี่นายเนี่ยตอนแก่พี่นายอยากเป็นแบบไหนหรืออยากทำอะไรครับ
ก็อยากกลับไปถ่าย YouTube ก็อยากอยู่แบบนี้แหละแต่ก็อาจจะไปอยู่ที่บ้านบ้างเพราะว่าเรามีธุรกิจเลี้ยงปลาไงก็อยากไปถ่ายให้ทุกคนได้ดูแบบว่าชีวิตแบบว่าไทยบ้านไทยบ้านนะครับก็ประมาณนั้นแต่ก็ ถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายที่นี่ก็ไปถ่ายที่บ้านก็คิดถึงที่นี่มันมีความได้ความเสียแตกต่างกันก็อยากอยู่กับทุกคนนี่แหละครับถ่ายทุกคนมีมีความสุขแหละ
ต่อไปครับ พี่นายชอบฟังเพลงอะไรมากที่สุดครับ
เพลงของน้องที่รู้จักกันเขาบอกกล้าเปิดโตมึงดอกของของเก่งสยามกับอาร์มกันนวลนะเนี่ยเอาขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยขึ้นขอขึ้นนิดนึงอย่าเก็บลิขสิทธิ์นะขอขึ้นนิดนึง
เขาบ่กล้าเปิดโตมึงดอกกะญ้อนว่ามึงบ่ดีคือแฟนเก่า
เนี่ยเพลงนี้แหละชอบมากเลยตอนนี้
คำถามต่อไปนะครับพี่นายพูดภาษาอังกฤษได้หรือยังครับ
อ่า เฮ้ย one two three four แค่นี้พอไปคำถามต่อไปมึงจะถามอะไรบอกพูดไม่ได้พูดไม่ได้
คำถามต่อไปครับพี่คิดยังไงที่หมูแพงอยากออกช่อง
อ่าอ๋ออยากคิดยังไงหมูแพงคือถ้าเกิดหมูแพงนะตอนนี้เราไปอย่างอื่น เราต้องไปพึ่งเสือน้ำเต้า อันนี้พูดเล่นๆก็หมูแพงก็อยากให้ลงมากว่านี้หน่อยนิดหนึ่งครับเพราะว่าเศรษฐกิจการขายของการอะไรปุ๊บ เราไม่ได้โทษคนขายหรอกเราต้องโทษที่ที่หมูมันแพงเพราะว่าถ้าเกิดเขาขายเขาขายราคาเท่าเก่าเขาก็จะขาดทุนเพราะว่าผมได้ไปซื้อข้าวมันไก่บ้างข้าวขาหมูบ้างเลยคือราคามันขึ้นมากสิบบาทสิบห้าบาทคือไม่ใช่ขึ้นแค่หมูนะขึ้นทั้งไก่ทั้งไข่อะไรขึ้นหมดเลยน้ำมันก็ขึ้นอยากให้มันลดลงกว่านี้อีกนิดหนึ่งครับว่าค่าแรงเราไม่ขึ้น
ต่อไปนะครับพี่นายมีเกมที่ชอบไหมครับแล้วพี่นายชอบทำอะไรเวลาเครียด
ก็ชอบเล่นเกมแหละเวลาเครียดแต่เดี๋ยวนี้ไม่เล่นเกมมาดู Netflix อย่างเดียวครับมาดู Netflix ที่ห้องพี่ไป แต่ก่อนเล่นเกม Free Fire กับ อาร์ โอ วี แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเล่นแล้วดูหนังดูบอลดูดูอะไรที่แบบว่ามันสามารถมาพัฒนาในตัวเราได้ดูพวกหุ้นพวก Bitkub ตอนนี้ลงเครียดเครียดเหงื่อแตกเลย
ยิ้มให้คนทั้งโลก ร้องไห้กับตัวเอง
Bitkub ลงเครียดตรงนี้แต่ดูพวกนี้แล้วก็ดูนั่นแหละหลักๆคือดูหนังครับ
คำถามต่อไปครับพี่นายได้เข็มขัดมากี่เส้นแล้วหรอครับ
สองเส้นครับนี่เอารูปขึ้นให้ดูครับได้ช่องสามกับบีทีมวยบีทีมวยราชดำเนินครับ
ต่อไปครับพี่ติดโควิดจริงเหรอ
ใช่ครับติดโควิดครับใช่ครับติดโควิดเดี๋ยวแหละอยากไปรอดูวันคลิปวันจันทร์ครับ
คำถามต่อไปครับพี่ชายคิดอยากจะเล่นฟุตบอลอาชีพจริงไหมครับ
คิดอยากจะอยากจะเล่นนะอยากจะเล่นจริงๆนะแต่มันก็ไม่ค่อยมีเวลาหรอกเพราะตอนนี้ก็มีงานทำแต่ก็อยากอยากอยากติดสักครั้งหนึ่งแค่นั้นแหละแต่ช่วงนี้ก็เตะเดินสายเตะลีกแถวบ้านๆนี่เราก็สนุกแล้วครับขอแค่ได้เตะครับขอแค่ได้ใส่สตาร์ทก็มีความสุขแล้วผม
ต่อไปครับอยากเห็นหน้าลูกพี่
ลูกใช่ไหมลูกนะเอานี่ขึ้นขึ้นให้ดูนี่ครับน้องไหว้ครูนะครับ
ต่อไปครับถ้าพี่นายย้ายประเทศได้จะย้ายไปประเทศอะไรคะ
ถ้าเกิดไม่จำเป็นจริงๆก็อยากอยู่ประเทศไทยแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดเขาให้ย้ายจริงๆก็ ญี่ปุ่นครับผมเคยไปญี่ปุ่นแล้วประทับใจอากาศประทับใจการดูแลบ้านเมืองเขาโคตรสะอาดไอ้ทางม้าลายที่มีอุบัติเหตุตอนนี้นะบ้านเขานะไม่มีรถวิ่งสักคันนะยืนรอให้ไฟเขียวก่อนแล้วคนข้ามนะคือกฎบ้านเขาแม่งโคตรดีคือทางม้าลายเนี่ย คือดีอ่ะคือไม่รู้ว่าเขาพัฒนาไงนะก็ไปหัดไปดูประเทศเขาบ้างนะไอ้คนที่พัฒนานะ
คำถามต่อไปครับอยากรู้ประวัติของพี่นายตอนเด็กๆครับ
ก็เดี๋ยวไปทำคลิปแยกให้ดีกว่าเพราะมีคนถามมาเยอะมากนะ
ต่อไปครับทำไงให้ไม่กลัวหมัดและกล้าสู้ครับ
ทำไงไม่ให้กลัวหมัดนะคือมันจะมีการสำหรับผมน่ะคุ้นเคยในการที่ให้เขาต่อย ต่อยให้เขาต่อยบ้างมีการบางบ้างต่อยบ้างคราวนี้พอเราเราโดนเราก็ไม่เจ็บครับแต่ถ้าเกิดอยากให้คุ้นเคยก็ให้เพื่อนต่อยครับให้เพื่อนต่อยแล้วให้เราบังแต่ต้องใส่นวมนะไม่ใช่หมัดเปล่านะ หมัดเปล่านี่เครียดเลยนะให้เพื่อนใส่นวมแล้วก็ต่อยเราแล้วให้เราหัดบังให้โดนบ้างหัดบังบ้างมันก็จะไม่กลัวหมัดครับ
คำถามต่อไปครับสเปคพี่นายแบบไหน
สเปคผมอะขึ้นรูปเลย นี่ขึ้นรูปเลยนี่ครับสเต็กผมเต็มเลยนะ นี่แหละสเต็กผมนะอยู่ที่ไอ้คนตัดต่อแล้วจะเอาไงแต่ถ้าเกิดสเปคผมก็ขาวสูงมวยเอ็ก ทุกอย่างผมได้หมดเลยครับอยู่ที่อยู่ที่นิสัยเขาครับ
ต่อไปนะครับพี่นายอยากไปเที่ยวไหนมากที่สุดในชีวิตครับ
ภูกระดึงสัญญากับเมียว่าจะพาไปภูกระดึงตั้งแต่คบกันใหม่ตอนนี้ยังไม่ได้ไปเลยนะ
ครับต่อไปครับพี่เคยต่อยมวยแล้วเจออะไรที่เจ็บที่สุดครับ
เตะขาเจ็บที่สุดเลยต่อให้ฟิตแค่ไหนนะเกิดโดนคนเตะขาเก่งนะโคตรเจ็บนี่แหละกลัวที่สุดคือเตะขาเนี่ยครับ
ต่อไปนะครับพี่นายกลัวเมียไหมครับ
ไม่กลัวเดี๋ยวมาจะตบโชว์เลย เดี๋ยวอีกสองวันนี้จะมาแล้วเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีคลิปกับคู่กับเมียอยากให้ผมทำอะไรเมียคอมเมนต์ข้างล่างเลยทั้งทั้งกระทืบทั้งเตะอะไรได้หมดเลยผมเป็นผู้ชายที่แข็งแข็งแล้วไม่กลัวเมีย
ต่อไปนะครับพี่นายคิดว่าพี่เล่นบอลเก่งไหมครับ
เดี๋ยวจะตัดช็อตนี้ให้ดูเพิ่งไปยิงมาได้เมื่อวานนี้ ยิงจากหน้าประตูตัวเองเข้าเข้าประตูเขา เก่งไม่เก่งก็ยิงเข้าครับโอเคก็ไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ใจรัก
ต่อไปนะครับพี่นายแพ้น็อกกี่ครั้งครับ
แพ้น็อกเอาเยอะเยอะเยอะแพ้น็อกเยอะเลยเยอะเลยแหละบอกไม่ถูกเลยแหละไม่รู้ว่าจะบอกได้ยังไงครับแต่ก็แพ้ครับนักมวยทุกคน มีสิทธิ์แพ้น็อกหมดเลยครับไม่ น้อยมากครับที่จะต่อยมวยมาไม่เคยโดนน็อกครับ
ต่อไปนะครับพี่นายเคยเสียใจมากี่รอบแล้วครับ
เสียใจเสียใจเยอะนะหลายๆอย่างบางทีคนตัดต่อตัดคลิปไม่ดีก็เสียใจนะ บางทีตากล้องถ่ายก็ไม่ดีก็เสียใจนะคือมันมันมันเสียใจหลายๆอย่างครับมันก็ทุกคนเสียใจหมดครับบอลแพ้ผมยังเสียใจเลยเอาจริงเลสเตอร์แพ้บางนี้ผมยังโอ้เสียใจคือมันอยู่อยู่ที่ว่าความเสียใจเราเสียใจน้อยเสียใจมากครับแต่ทุกคนเสียใจเหมือนกันหมดครับ
ต่อไปนะครับโค้ชนายมีนวมกี่คู่แล้วครับ
โอ้มีเยอะนวมมีเยอะเลยมีหลายคู่มากไอ้ขนาดสั่งมาขายก็ยังไม่ได้ขายเลยก็มีเยอะใครสนใจอยากขายได้นะ สาสนใจโอ้ เออใครสนใจอยากซื้อนะสามารถไปซื้อได้ที่ เอ็ม เอ็ม เอ็น Shop นะนี่ครับสามารถไปสั่งที่จูนเลยจูนเป็นคนขายนวมให้ผมนะ
ต่อไปนะครับตอนพี่นายต่อยไฟแรกรู้สึกยังไงกลัวไหม
ไม่กลัวรู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็โดนเขาเตะน็อกด้วยครั้งแรก แต่ก็ตื่นเต้นอ่ะเหมือนเหมือนไม่เคยทำอะไรแบบสั่นตึงๆเพราะมีคนดูเยอะไงต่อยเวทีภูธรมานอกก็ตื่นเต้นครับแต่ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
ต่อไปนะครับโค้ชนายเคยติดยาไหมครับขออนุญาตถามครับ
อ่ะอย่าผมพูดจริงๆนะผมนะ ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดเลยเพราะว่าผมไม่เขาเรียกว่าเอนตี้หรืออะไรเรียกแบบว่าไม่ไม่ถูกไม่ชอบเลยเพราะว่าพ่อผมเป็นแต่ก่อนเป็นคนดูดบุหรี่ผมก็ไม่ชอบเลยแบบมีมีกลิ่นเหม็นผมก็ไม่ชอบแล้วพ่อก็บอกว่าอย่าไปดูดแล้วตอนนี้พ่อผมก็เลิกแล้วถ้าใครคิดว่าดูดบุหรี่อยู่หรือว่าไม่ชอบอะไรก็สามารถบอกเป็นกำลังใจให้เขาเดี๋ยวเขาก็เลิกได้ครับ
ครับคำถามต่อไปนะครับโค้ชนายมีญาติพี่น้องกี่คนแล้วครับชื่ออะไรบ้าง
ญาติพี่น้องมีสองคนพี่น้องแท้ๆมีสองคนมีพี่ผมชื่อตุ๊กตาเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วก็นั่นแหละญาติพี่น้องผมเอาแค่พี่น้องพอเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปที่บ้านผมว่าผมมีญาติพี่น้องใครเพราะว่าญาติพี่น้องผมมันมีโคตรเยอะเยอะจริงๆเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูครับ
ต่อไปนะครับ พี่นายออกกำลังกายวันละกี่ชั่วโมงครับ
ถ้าเกิดออกกำลังกายช่วงเป็นนักมวยนะวันหนึ่งนะเช้าสาม เย็นสี่ประมาณนี้เลยออกเยอะเลยแต่ถ้าเกิดวันไหนไม่ออกก็ไม่ออกเลยนะก็นอนอย่างเดียวเลยก็หลักๆก็ถ้าเกิดรวมกันก็เจ็ดชั่วโมงได้นะเพราะว่านักมวยเขาซ้อมเยอะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้ออกเป็นเหมือนนักมวยนะคือเช้าชั่วโมงครึ่งเย็นชั่วโมงครึ่งแค่นี้พอครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มีเวลา สิบนาทีก็ออกได้ห้านาทีก็ออกได้ครึ่งชั่วโมงก็ออกได้ขอแค่เราออกครับ
ต่อไปนะครับโค้ชนายเคยไปต่อยประเทศอะไรบ้างครับ
อันนี้เคยบอกไปแล้วนะแต่บอกอีกทีหนึ่งคือออสเตรเลียญี่ปุ่นเขมรฮ่องกงแค่นี้
คำถามต่อไปนะครับ
โอเคครับมา
พี่เป็นอะไรกับกฤษดากาแมครับ
โอ้ยคนที่ผมโพสต์รูปเกี่ยวกับฟุตบอลทีไรนะจะมีแฟนคลับทุกคนมาเม้นเลยว่าพี่เป็นอะไรเกี่ยวเกี่ยวกับกฤษดากาแมนี่เอารูปขึ้นให้ดูหน้าเขาบอกว่าหน้าเหมือนผมเลยผมก็ไม่รู้ว่าหน้าเหมือนกันไหมให้แฟนคลับโหวตหน่อยว่าหน้าเหมือนกันไหมนี่ครับเห็นไหมแฟนคลับนะไม่พูดเลยโค้ชนายนะพิมพ์กฤษดากาแมนะโคตรเยอะเลยกรึ๊ดรัวเลยโอเค เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดคลิปนี้ถึง สามหมื่น ดีกว่า สามหมื่น ไลค์ ผมจะไปทำคลิปกับกฤษดากาแมเดี๋ยวผมจะ inbox เขาไปขอเขาทำคลิปด้วยเขาบอกว่าอยากให้ผมไปทำคลิปด้วยเขาอยากไปทำก็เขาเป็นเขาเป็นกองหลังของทีมชาติไทย
เข้าในมาฝากลูกนี้กฤษดาซัด
เตะบอลเก่งมากผมก็ชื่นชมมากนะกฤษดากาแมแล้วก็บอกว่าหน้าเหมือนกันนะผมนะโอเคก็นั่นแหละผมไม่ได้เป็นอะไรกับเขาเลยแค่หน้าตาเหมือนกันนะเขาครับบอกอีกครั้งหนึ่งนะผมแค่หน้าตาเหมือนกันนะเขาเนี่ยแต่ก็ดีใจนะหน้าตาเหมือนคนดังที่ติดทีมชาติเลย
คำถามสุดท้ายนะครับ
อ่ามา
อยากเห็นหน้าพ่อแม่พี่นาย
นี่ผมขึ้นรูให้รู้ไปดูเลยพ่อผมนะเหมือนผมเลยแม่ผมก็เหมือนผมหนวดพ่อผมหนวดเหมือนกันเลยแต่เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปกับพ่อแม่ให้ดูว่าพ่อแม่ผมทำอาชีพอะไรแล้วแม่ผมเว้ยพ่อผมทำอาชีพอะไรแม่ผมทำอาชีพอะไรเดี๋ยวผมไปถ่ายคลิปแยกให้ดูครับโอเคก็คลิปนี้ผม ไม่ได้ทำคลิปสวัสดีปีใหม่ทุกคนผมขอโทษด้วยอันนี้ก็จะเป็นก็จะเปลี่ยนเดือนใหม่แล้วผมก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงพ้นจากโควิดพ้นจากโรคภัยทุกอย่างขอให้ทุกคนหันกลับมาออกกำลังกายเพื่อดูแลตัวเองแล้วก็วันนี้ผมมีของมาแจกให้แฟนคลับทุกคนครับนี่ครับหมวก My Mate Nate ครับอยากให้ผมทำรายการอะไรเพิ่มถ้าเกิดใครที่คอมเมนต์และถูกใจผมผมจะแจกให้สี่ใบนี่ครับ เอ๊ะรางวัลละใบเออรางวัลละใบสี่รางวัลนะอยากให้ผมทำรายการอะไรใหม่สำหรับตอนตอนนี้ก็มีเบื้องหลังของพี่เนทรายการขวดปัญหาสอนมวยออกกำลังกายโอเคก็ประมาณนี้ถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ผมด้วยแล้วก็คำถามผมผมเรียกมานะผมมีไปโพสใน ไอ จี ก็อย่าลืมไปกดติดตาม ไอ จี ผมได้นะนี่ ไอ จี ผมแล้วก็เพจ Facebook โค้ชนายก็อย่าลืมไปกดติดตามแล้วก็ช่องโค้ชนายนี่ครับก็อย่าลืมกดติดตามนะโอเคคลิปนี้จบแล้วครับไปก่อนนะบ๊ายบาย